สวัสดีค่ะ ถ้านึกบ่ออกว่าสิกินอิหยังดี มาชมบ้านพิมพ์Storyกันเลยค่ะ เที่ยงนี้นำเสนออีกหนึ่งเมนูแซ่บๆยอดฮิตค่ะ นั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือนั่นเองค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือที่พิมพ์สินำเสนอมื้อนี้คือก๋วยเตี๋ยวเรือ ป.ประทีปค่ะพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเรือ ป.ประทีปหลายๆท่านอาจสิเคยได้ยินหลายๆท่านน่าจะคุ้นเคยดีนะคะ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งก๋วยเตี๋ยวเรือที่มีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็มีหลายสาขาเลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ป.ประทีปนะคะ สาขาที่พิมพ์ไปกินนะคะ สา- สาขาที่พิมพ์นำมาแนะนำมื้อนี้อยู่ตรงข้ามกับซาฟารีเวิลด์นะคะ อยู่ถนนปัญญารามอินทราค่ะ อยู่ตรงข้ามซาฟารีเวิลด์เลยนะคะ ถ้าพี่น้องนะคะมีโอกาสผ่านไปผ่านมาถนนเส้นนั้นก็ลองแวะชิมเบิ่งนะคะ รับรองเลยค่ะว่าบ่ผิดหวังแน่นอนค่ะพี่น้อง น้ำซุปเข้มข้นนะคะ แบบบ่ต้องปรุงอีกเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งร้านนะคะที่พิมพ์แนะนำเลยนะคะ แบบแซ่บแบบบ่ต้องปรุงเลยค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็ในถ้วยนี้นะคะ สามถ้วยนี้นะคะ ก็สิเป็นสามเส้นเนาะค่ะเนาะ พิมพ์สั่งมาทีเดียวสามเส้นเลยค่ะ มีเส้นหมี่ เส้นเล็ก แล้วก็เส้นใหญ่ค่ะ ถ้วยละยี่สิบบาทค่ะพี่น้อง ถ้วยละยี่สิบบาทแค่นั้นเองนะคะ ราคาดีต่อใจนะคะ แล้วก็ได้กินแซ่บนำค่ะพี่น้อง กินยามใดก็แซ่บ กินยามใดก็บ่เคยผิดหวังเลยนะคะ อย่าลืมเด้อค่ะ ลองไปแวะชิมเบิ่งนะคะ สำหรับ อ่า ท่านใดที่มักกินก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ที่เห็นในภาพพิมพ์บ่ทันได้ปรุงอิหยังเพิ่มเลยนะคะ หน้าตารสชาติแบบนี้เลยค่ะ รสชาติเข้มข้นแบบนี้เลยค่ะ บ่ได้ปรุงอิหยังเพิ่มเลยนะคะ อย่าลืมเด้อค่ะ ถ้ามีโอกาสแวะผ่านไปผ่านมาหรือว่าไปเที่ยวซาฟารีเวิลด์ก็อย่าลืมลองแวะชิมเบิ่งนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ ถ้ามักคลิปนี้พิมพ์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ทางช่องในเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับเมนูแซ่บๆ แล้วก็ร้านแซ่บๆ ที่พิมพ์สินำมาบอกต่อนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ